ภาษาของพระศาสดาที่ให้ไว้กับชาวโลก กลุ่มอามิน คือพระอัลเลาะห์นั่นนะครับ กลุ่มอาเมน ก็คือ พระบิดา นะก็คือ the God นั่นเองครับ นะ กลุ่มโอมก็คือนาร้ายนาร่ายหรือไงเนี่ยครับ นะ ถ้าหากว่ากลุ่มสาธุก็คือพระธรรมนั่นเองครับผม สำหรับลุงคือ PE ครับ พลังงานบริสุทธิ์คือไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า emptiness นั่นคือพลังงานมากไม่มีใครทำได้ ไม่รู้จุดเริ่มต้นมันมายังไงไปสนใจไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดทำลายไม่ได้เพราะเป็นผืนแผ่นเดียวกันเป็นค่าคงที่ทั้งหมดครับท่าน ค่าคงที่ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ค่าคงที่ได้ ยกเว้นจะมากำหนดค่าคงที่อย่างเช่นแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเอาตัวนี้เข้ามาคิดพิจารณาเรื่องของความเร็วทุกวันเนี่ย นั่นคือค่าคงที่ตามแนวทางของไอน์สไตน์ให้ไว้แต่ค่าคงที่ที่เป็นจริงตามธรรมชาติสิ่งที่ลุงพูดมานั่นคือค่าคงที่ตรงนั้น พลังงานบริสุทธิ์นี่คือค่าคงที่ครับท่าน จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ เข้าใจได้และเข้าถึงแล้วมาใช้ได้ มันมีอีกมิติหนึ่ง มิตินั้น คิดจนสุดความคิด ใครก็ตามที่สามารถหยุดความคิดได้พร้อมกับหยุดการหายใจได้ด้วยนะแปลว่าหัวใจกับปอดเนี่ยทำงานเชื่อมกันหยุดทำงานภายใน5 วินาที จึงจะได้ตรงนี้ภาวะนี้ขึ้นมา ถ้าลุงบอกว่าลุงได้ตรงนี้ นะแล้วท่านก็เป็นผู้ที่รับประโยชน์ไปสิครับจากภาษาลุงหรือจากอากัปกิริยาลุงหรืออะไรก็ตามทีเห็นไหมเป็นผู้รับที่ดีสิครับจะมาย้อนแย้งลุงก็บอกแล้วเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษ21 20 19 18มัน expire มันเสื่อมเอามา compare กับลุงไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้นท่านที่มีความรู้วิทยาศาสตร์มา108,000ประการมันจะต้องสวนแน่นอนอย่างเช่นความเร็วแสงกับความเร็วของเสียงเท่ากันเนี่ยแค่นี้นักฟิสิกส์ ก็ใจขาดตายแล้วงี้ดีกว่า ใช่เปล่า ใช่ไหมล่ะที่เรียนมาเกือบตายเสียงเคลื่อนที่เดินทางด้วยความเร็วไม่เกิน300 เมตร300 กว่าเมตรต่อวินาที เสียง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีอยู่ภายใต้สุญญากาศด้วยอยู่กับอากาศเลิกคุยกันเลย เข้าใจยัง มันเอาสุญญากาศที่ไหนมาทดลองไอน์สไตน์อีกจะรู้นะ มันต่อท่อสุญญากาศได้ไหม300,000 กิโลเมตรเนี่ย มันก็ทำไม่ได้เทียบบัญญัติไตรยางเท่านั้นเองว่าเฮ้ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ ก็รู้แค่นี้เอง